สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีอีกเรื่องหนึ่ง The Water Diviner จอมคนหัวใจเทพ เรื่องราวของชาวไร่สุดธรรมดา ต้องออกหาลูกชายที่หายไปในสงคราม การผจญภัยครั้งนี้เขาต้องเจอกับอะไรบ้าง และจะทำสำเร็จหรือไม่ ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเกิดในยุคของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่คือนายพลฮาซานผู้คุมกองพันทหารของเติร์กที่นี่คือกัลลิโพลีประเทศตุรกีวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ข้าศึกโจมตีมาไม่หยุดถึงคราวพวกเขาตอบโต้หลังจากพูดปลุกใจนายพลก็ออกคำสั่งเหล่าทหารโผล่ขึ้นมาจากหลุมหลบภัยด่าหน้ากระหน่ำยิงข้าศึกพวกเขาถึงฐานอีกฝ่ายแต่กลับไม่มีใครอยู่ทหารนายหนึ่งตะโกนขึ้นแอนแซกถอยทัพกลับไปแล้วซึ่งนั่นคือออสเตรเลียหลังจากสู้กันมาเจ็ดเดือนแอนแซกก็ตัดสินใจถอนกำลังทหารเติร์กร่วมกันเฮฉลองให้กับชัยชนะครั้งนี้ตัดมาอีกฟากหนึ่งครับนอร์ทเวสเทิร์นวิกตอเรียประเทศออสเตรเลียสี่ปีหลังสงครามโลกที่กัลลิโพลีโจชัวคอนเนอร์พระเอกของเราชาวไร่สุดธรรมดาเขาและสุนัขตัวโปรดกำลังเดินทางสำรวจหาทำเลเพื่อขุดบ่อเก็บน้ำเล็กๆผ่านไปหลายชั่วโมงหลุมมีความลึกในระดับที่ต้องการพระเอกใช้เสียมสับอีกครั้งทำให้น้ำไหลออกมาเขายกมือดีใจให้กับความสำเร็จนี้หลังจากที่ล้มเหลวมาหลายทีผ่านไปไม่นานน้ำก็ขึ้นมาจนท่วมตัวเขาพระเอกมองฟ้าและนึกถึงใครบางคนจากนั้นก็ขึ้นจากบ่อพูดกับสุนัขตัวโปรดฉันบอกแกแล้วมันต้องมีน้ำอยู่ตรงนี้พลบค่ำพระเอกขี่ม้ากลับบ้านหยอกล้อกับสุนัขเหมือนทุกวันเขาอาบน้ำล้างตัวพระเอกอยู่กับภรรยาเอลิซาที่กำลังเช็ดรองเท้าให้ลูกชายผู้เป็นสามีที่เหนื่อยมาทั้งวันแต่ก็ยังมาอ่านนิทานให้ลูกฟังทว่าความจริงแล้วบนเตียงมันว่างเปล่าลูกพวกเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เอลิซาร้องไห้ออกมาเธอคิดถึงลูกแทบขาดใจพระเอกพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยเขาขุดสิบห้าฟุตจนเจอน้ำถ้าหากมีน้ำก็สามารถนำสัตว์ไปเลี้ยงที่หุบเขาได้แต่ในหัวของเอลิซาเนี่ยเธอก็นึกถึงแต่ลูกชายเธอกล่าวขนาดโคลนเขายังไม่เช็ดออกเลยซึ่งนี่ก็ผ่านมาสี่ปีแล้วที่ลูกพวกเขานั้นได้หายไปในสงครามเอลิซาพูดประชดสามีคุณนี่เก่งมากที่หาเจอว่าน้ำอยู่ไหนแต่กลับหาลูกชายเราไม่เจอจากประชดก็กลายเป็นความโกรธเธอเดินเกลี้ยกล่อมออกไปซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็เศร้ามากเช่นกันเขานึกย้อนวันวานที่ได้ใช้เวลากับลูกชายอาเธอร์พี่ชายคนโตทั้งสามกำลังจะไปรบอาเธอร์รับปากจะดูแลน้องให้ดีนั่นคือครั้งสุดท้ายที่พระเอกได้เจอลูกก่อนนอนคืนนั้นเอลิซาเนี่ยก็มีท่าทางแปลกไปเข้ามาสัมผัสหน้าสามีเหมือนมีนัยยะบางอย่างกระทั่งเช้าวันต่อมาเจ้าตูบเนี่ยก็เห่าดังไม่หยุดภรรยาเขาหายตัวไปปรากฏว่าเธอทนอยู่ต่อไปไม่ได้ครับพระเอกเจอตัวเอลิซาที่แม่น้ำในสภาพที่ไม่หายใจแล้วเขากอดเธอและตะโกนขึ้นฟ้าด้วยความเศร้าสุดจะพรรณนาเสียลูกไปยังไม่พอยังต้องมาเสียภรรยาอีก เขานำร่างเธอไปที่โบสถ์เพื่อจะฝังไว้ที่นี่แต่หลวงพ่อเนี่ยก็ให้ทำไม่ได้เนื่องจากเพราะว่าเธอจบชีวิตตัวเองพื้นที่นี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นพันธสัญญาของพระเจ้าสำหรับเอลิซาเสียลูกไปสามคนมันคงหนักหนาเกินไปหลวงพ่อให้ข้อคิดพระเจ้าอาจมอบบททดสอบหลายครอบครัวก็สูญเสียแบบนี้แต่เขาจัดการให้ไม่ได้พระเอกกล้ามากไม่ได้มาเหยียบที่นี่สี่ปีละทิ้งพระเจ้าไปแล้วพระเอกบอกทันทีโยนเขาให้หมูกินตอนนี้เขาก็ไม่แคร์แต่เอลิซามาที่นี่ทุกอาทิตย์เขาขุดหลุมต่อโรงแล้วแค่หลวงพ่อเนี่ยช่วยพูดสองคำและโปรยดินเท่านั้นหลวงพ่อจะตกลงถ้าหากถวายรถม้าให้โบสถ์พระเอกไม่แคร์อะไรแล้วถ้าหากพระเจ้าอยากได้ก็เอาไปเลยเขานั่งต่อหน้าหลุมศพสัญญากับเอลิซาผมจะตามหาพวกเขาพาพวกเขากลับมาหาคุณพระเอกฝังเธอทั้งน้ำตาจากนั้นก็ออกเดินทาง อีกด้านหนึ่งครับนายพลฮาซานได้มาที่สุสานทหารผ่านศึกเพื่อขอคุยกับผู้พันฮิวของกองทัพออสเตรเลียหลังจากทำธุระส่วนตัวแล้วทั้งสองก็มานั่งคุยธุระกันผู้พันฮิวเริ่มพูดฝั่งออสเตรเลียเสียคนกว่า สองหมื่น นายที่กันลิโปลีอีกครึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบางนายถูกฝังอย่างถูกต้องแต่ก็มีอีกเยอะที่สูญหายไม้กางเขนถูกขโมยหลังจากออสเตรเลียอพยพแต่สำหรับนายพลฮาซานเนี่ยเขาอยากใช้คำว่าถอยทัพมากกว่าสิ่งที่ผู้พันฮิวต้องการคือให้ช่วยตามหาร่างทหารที่หายไปเพื่อฝังศพให้อย่างสมเกียรตินายพลฮาซานตกลงจะเริ่มทันทีพรุ่งนี้เช้าก่อนจากไปนายพลฮาซานเนี่ยก็บอกให้รู้ไว้พวกเขาเสียคนไป เจ็ดหมื่น นายที่ชานกาลี วันต่อมาผู้พันฮิวและนายพลพร้อมกับทหารอีกหลายสิบนายก็เริ่มออกตามหาร่างทหารส่วนพระเอกเขานั่งเรือไปที่ตุรกีนึกถึงลูกชายสามคนซึ่งวันนั้นพวกเขาออกไปล่าสัตว์แต่มีพายุขนาดใหญ่พระเอกขี่ม้าตามหาทั้งสามหนีไม่ทันพระเอกใช้ผ้าคลุมไว้และพูดให้ลูกชายสบายใจเขามาถึงอิสตันบูลตุรกีนี่ก็ผ่านมาสามเดือนแล้วที่ออกจากบ้านเกิดระหว่างเช็คคนเข้าเมืองเด็กคนหนึ่งเนี่ยก็ตามพระเอกไม่หยุดเพื่อจะให้ไปพักโรงแรมตัวเองน้องมีชื่อว่าออฮานพระเอกถามเจ้าหน้าที่เขาจะไปกันลิโปลีได้ยังไงซึ่งไม่สามารถจะไปได้ต้องมีใบอนุญาตไปที่สำนักงานกลาโหมอังกฤษตอนนั้นเองออฮานเนี่ยก็แอบขโมยกระเป๋าเขาพระเอกวิ่งตามอยู่นานแต่แท้จริงแล้วเด็กน้อยไม่ได้จะขโมยแค่อยากพามาที่โรงแรมถ้าจะขนาดนี้พักสักหน่อยก็แล้วกันออฮานวิ่งดีใจไปบอกแม่เขาพาแขกต่างชาติมาเธอมีชื่อว่าไอชาซึ่งก็คาดหวังว่าจะเป็นคนอังกฤษแต่พอรู้ว่าไม่ใช่ซ้ำยังเป็นออสเตรเลียนสีหน้าเธอเนี่ยก็เปลี่ยนไปทันทีแถมบอกว่าลูกเธอเข้าใจผิดที่นี่ไม่มีห้องว่างพระเอกไม่เข้าใจออฮานลากเข้ามาตั้งครึ่งเมืองไอชายืนยันคำเดิมทว่าชายคนนี้ก็หยุดไว้เขาชื่อว่าโอเมอร์โรงแรมยังมีห้องว่างไอชาพูดเป็นภาษาตุรกีเธอไม่อยากให้เขาพักที่นี่แต่โอเมอร์เนี่ยจะรับเขาไว้เพราะกว่าจะได้แขกมันยากสุดท้ายพระเอกก็ได้พักออฮานนำทางไปบนห้องพระเอกเห็นว่าเด็กคนนี้น่าจะรู้จักเมืองนี้ดีเขาจึงเสนอจะให้ค่าจ้างถ้าพาไปสำนักงานกลาโหมเด็กน้อยตกลงไอชาที่ตีผ้าอยู่พ่อของเธอก็ดึงขนไก่ไม่หยุดลูกสาวรีบมาห้ามไว้ไก่มันยังไม่ตายเห็นได้ชัดว่าพ่อเธอเนี่ยมีปัญหาด้านสมองพระเอกนั่งดูแผนที่ที่นี่ไม่นานไอชาก็เอาผ้ามาให้ที่นี่เรามีน้ำร้อนพระเอกกล่าวชมออฮานเขาเป็นเด็กคล่องแคล่วไอชาถามคืนบ้างว่าอีกฝ่ายมีลูกไหมพระเอกบอกเธอไป เขามีสามคน ตอนนั้นก็มีเสียงบางอย่าง พระเอกถามว่าเขาขายอะไรกัน ไอชาบอกทันที นั่นมันเสียงอาซาน ไอชาวางผ้าบนเตียงทำให้เธอเห็นแผนที่และหนังสือนำเที่ยว แต่มันน่าจะตกรุ่นแล้ว พระเอกบอกเธอเขาไม่ได้มาเที่ยว ไม่ได้มาหาพระเจ้าด้วย เขาจะไปกันลิโพลี ไอชาได้ยินก็ตกใจ ที่นั่นไม่มีอะไรนอกจากผี และพรุ่งนี้ออฮานคงช่วยพระเอกไม่ได้ เขามีงานต้องทำ พระเอกอยู่ที่สำนักงานกลาโหม แต่เจ้าหน้าที่ชาลีก็ไม่สามารถออกใบอนุญาตให้กับคนทั่วไปได้ พื้นที่ตรงนั้นเป็นสนามรบที่ยังอ่อนไหว คงต้องใช้เวลากว่าที่ทุกอย่างจะสงบ พระเอกมอบรูปลูกชาย ทั้งสามคน อาร์เธอร์ เฮนรี่ และเอ็ดเวิร์ด ทหารกองพันจักรวรรดิออสเตรเลียนที่ เจ็ด ถูกเกณฑ์พร้อมกัน และตายพร้อมกันในวันเดียว เจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ที่โลพาย ปกติมีหน่วยจัดการศพ ทว่าพวกเขามีสิ่งต้องทำอีกเยอะ พระเอกต้องการแค่กระดาษที่มีตาประทับ บอกว่าไปที่นั่นได้ แต่อีกฝ่ายก็ทำให้ไม่ได้ ต่อให้อยากทำก็ตาม พระเอกต้องหาพวกเขาให้เจอ ชาลีก็ไม่เข้าใจ ไปตั้งความหวังแบบนั้นได้ยังไง สิ่งที่กองทัพทำกับศพทหารชั้นผู้น้อย ทั้งศึกที่วอเตอร์ลูคาทู คือขุดหลุมขนาดใหญ่และกวาดร่างลงพร้อมกัน จากนั้นก็เทปูนขาวกลบ ไม่มีชื่อ ไม่มีม้า ทั้งหมดกลายเป็นปุ๋ย นี่คือสงครามครั้งแรกที่เขาเห็นคนแคร์เรื่องศพ แต่สำหรับพระเอกนั้น มันสำคัญมาก ร่างลูกเขาทั้งสามควรถูกฝังที่บ้าน ข้างกับแม่พวกเขา ชาลีช่วยไม่ได้จริงๆ เขาขอให้กลับไป พระเอกเดินผิดหวังออกมา ด้านนอกเนี่ยก็มีการประท้วง ขับไล่พวกอังกฤษ ที่พระเอกมาถึงที่นี่ได้ ก็เพราะออฮานแอบช่วยเขา แถมเด็กน้อยยังพาพระเอกมายังสุเหร่าที่ชาวมุสลิมมารวมกัน ซึ่งมันก็งดงามเอามากๆ ทั้งสองเดินคุยกันถึงโรงแรม ไอชาเห็นก็โกรธลูกมาก เด็กน้อยบอก พระเอกให้เงิน แถมซื้อนี่ให้ด้วย เธอเตือนพระเอกแล้วว่าอย่าทำ ลูกชายเธอแค่สิบขวบ ไอชาบอกออฮานเสียงแข็ง คืนเงินเข้าไป แต่พอเธอจากไปเนี่ย พระเอกก็ให้เด็กน้อยเก็บไว้ เป็นความลับระหว่างเรา เช้าวันต่อมา ไอชาให้พระเอกนั่งรอ เธอจะยกอาหารมาเสิร์ฟ พร้อมกับส่งสายตาบอกพ่อ อย่าทำอะไรแบบนั้นล่ะ แต่พอเธอไปห้องครัว ชายแก่ก็มานั่งคุยกับพระเอก พูดเป็นภาษาตุรกี โดยคิดว่าอีกฝ่ายเป็นครูมหาลัย ไอชากลับมาพร้อมอาหาร พระเอกไม่เข้าใจชายแก่พูด ไอชาจึงบอกเขาเพียงว่า พ่อเธอขอให้ทานให้อร่อย แต่พอมองอาหาร พระเอกเขาต้องการไข่ต้ม ไอชาไม่พอใจเล็กน้อย เธอกลับห้องครัว และเริ่มจะทนชายคนนี้ไม่ไหวแล้ว โอเมอร์พูดให้เธอใจเย็น ไอชาขอให้ลูกชายไปเอาไข่มา จากนั้นก็ไปเสิร์ฟ พ่อเธอเนี่ยก็พูดไม่หยุด ไอชาจึงแกล้งบอกว่า พ่อเธอถามว่ามีเมียไหม จนทำให้เธอรู้ พระเอกเสียภรรยาไปแล้ว ไอชาถามถึงลูกชาย ดูจากสีหน้าอีกฝ่าย เธอก็รู้ทันที จากความไม่ชอบหน้า ก็กลายเป็นความเห็นใจขึ้นมา จะไปกันลิโปลีได้ ต้องมีเอกสาร จงนั่งเรือไปที่เมืองชานะ ลองถามหาชาวประมง ถ้าจ่ายมากพอ เขาอาจจะพาข้ามช่องแคบ ไม่ต้องใช้เอกสารของพวกอังกฤษ พระเอกก็ขอบคุณมากๆ จากนั้นเขาก็เดินทางทันที ออฮานมาบอกลา เขามอบรูปให้ มันเป็นรูปพ่อเขาที่หายไปในสงครามเช่นกัน เด็กน้อยอยากให้ช่วยตามหา พระเอกแปลกใจ แล้วโอเมอร์เป็นใคร ซึ่งนั่นคือลุงของออฮาน พระเอกก็รับปาก เขาจะลองดูให้ สองฝ่ายก็ลากัน พวกผู้พันหาร่างทหารอย่างต่อเนื่อง กระทั่งเห็นเรือปริศนาโผล่มา เป็นพระเอกเดินลงจากเรือ ทหารนับสิบมาล้อมเขาไว้ สองฝ่ายมานั่งคุยกัน ผู้พันไม่เข้าใจ ชาวไร่อย่างเขามาพื้นที่อันตรายแบบนี้ทำไมกัน พระเอกบอกจุดประสงค์ เขาต้องการร่างลูกชาย ทั้งสามตายที่นี่ วันสุดท้ายในไดอารี่คือเจ็ดสิงหาคม ผู้พันบอกวางใจได้ เขาตั้งใจปักป้ายให้ทหารทุกนาย นั่นรวมถึงลูกพระเอกด้วย แต่จะอยู่ที่นี่ไม่ได้ นายพลฮาซานหยิบรูปขึ้นมา นี่คือลูกคุณหรือ พระเอกไม่ได้ตอบ ทว่าตอนเย็น ทหารมารายงานผู้พัน พระเอกไม่ได้ไปไหน แถมยังก่อไฟหน้าชายหาด จะให้จัดการเขาไหม ผู้พันไม่ต้องการแบบนั้น จงนำอาหารไปให้เขา รวมถึงผ้าห่มด้วย วันต่อมา ฝ่ายทหารก็ปรึกษากัน จะเอาไงกับชาวไร่คนนี้ โดยสองวันจะมีเรือไปที่คอนสแตนติโนเปิล ผู้พันฮิลจะฝากเขาติดไป นายพลฮาซันจึงเสนอ ระหว่างนี้ควรช่วยเขาหา ผู้พันไม่เข้าใจ ทำไมต้องเปลี่ยนแผนเรา เพื่อช่วยพ่อที่ยังไม่ปล่อยวาง คำตอบนายพลน่าสนใจมาก นั่นเพราะว่าเขาเป็นพ่อคนเดียวที่ออกตามหาลูกไง ผู้พันเข้าใจแล้ว เขาสั่งเปลี่ยนแผน ทุกคนไปลานสู้รบ พระเอกถามจ่า คนเติร์กนั่นใครกัน จ่าพูดด้วยสีหน้าโกรธแค้น เขาคือนายพลฮาซาน มือสังหาร แค่เหยียบแผ่นดินมัน มันก็ไล่เละ มันฆ่าคนของผมไปเกือบครึ่ง พวกเขาถึงที่หมาย บริเวณนี้เคยเป็นสงคราม สามพี่น้องคอนเนอร์ รวมกันสู้บนสนามนี้ จัดการข้าศึกเป็นจำนวนมาก อาเธอร์ได้รับบาดเจ็บหนัก เขาให้น้องทั้งสองหนีไป ผู้เป็นน้องเนี่ยไม่ทำแบบนั้น เขาดาหน้าเข้าใส่ หวังจะช่วยพี่ชายออกมา แต่ผลกลับตรงข้าม ทั้งสองบาดเจ็บหนัก พระเอกยืนอยู่ตรงนั้น บริเวณศพลูกชาย ทหารเจอสร้อยคอ มันเขียนว่าเอ็ดเวิร์ด ลูกชายคนเล็กของเขา พระเอกอยากเห็นกับตา ผู้พันห้ามไว้ อย่าดูจะดีกว่า พระเอกมองหน้านายพลฮาซาน อีกฝ่ายเนี่ยไม่กล้าสบตา ทว่าจ่าฝั่งออสเตรเลียคนนี้ ผู้ที่ยังแค้นตุรกีไม่หาย เขาพูดเสี้ยมพระเอก ไอ้พวกชั่วนั่นประหารเอ็ดเวิร์ด เป็นคนสั่งอย่าจับเป็นเชลย มันฆ่าคนป่วย ยิงคนเจ็บ และมันฆ่าลูกคุณ พระเอกไม่อาจทนไหว เขาวิ่งเข้าใส่นายพลฮาซาน แต่เจไมเนี่ยก็ฟาดหยุดไว้ได้ พระเอกพูดอย่างเดือด แกฆ่าลูกชายฉัน นายพลตอบอย่างใจเย็นและเข้าใจ คุณส่งพวกเขามาเอง และคุณรุกรานเรา ผู้พันให้พาพระเอกไปสงบอารมณ์ และขอโทษท่านนายพล ตำหนิจ่าคนเสี้ยม สงครามมันจบไปแล้วนะจ่า พระเอกสงบอารมณ์ในเต็นท์ ผู้พันเจอศพเฮนรี่แล้ว แต่หาอาเธอร์ยังไม่เจอ พระเอกมั่นใจ อาเธอร์ไม่ทิ้งน้องๆแน่ เขาสัญญากับเอลิซาไว้ จะพาพวกเขากลับบ้าน ผู้พันเข้าใจดี แต่นี่คือบ้านพวกเขาแล้ว นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เขาพูดให้พระเอกเข้าใจ ที่ลานพาย ฝ่ายเราเสียทหารสองหมื่นตลอดสี่วัน แต่ว่าพวกเติร์ก พวกเขาเสียไปเจ็ดหมื่น ฝ่ายเราก็ไม่ชอบจับเชลยเช่นกัน ไม่รู้ว่าควรยกโทษให้ฝ่ายเราไหม พระเอกก็เริ่มเข้าใจแล้ว สงครามมันก็สูญเสียทั้งสองฝ่าย พระเอกยอมฝังลูกที่นี่ เขานั่งเล่านิทานหน้าหลุมศพ เช้าวันต่อมานายพลฮาซานได้รับโทรเลข ตอนนี้กรีกยึดสเมียนาแล้ว ฝ่ายเราต้องทำอะไรสักอย่าง หวังพึ่งอังกฤษต่อไปคงยาก นายพลไปหาพระเอก เขาได้รายชื่อมาจากอิสตันบูล มันเป็นนามสกุลคอนเนอร์ อาจจะเป็นอาเธอร์ที่ถูกจับไปเป็นเชลย เขาไม่ได้ตายที่นี่ พระเอกถือโอกาสนี้ขอโทษที่ทำไม่เหมาะสมเมื่อวาน เขากลับอิสตันบูล และไปพักที่โรงแรมออฮาน เด็กหนุ่มถามเรื่องพ่อ แต่พระเอกหาไม่เจอ อีกด้านหนึ่งที่สำนักงานกลาโหมนายพลฮาซานได้ขอพบกับผบ.อังกฤษแต่ชาลีแจ้งว่าผอ.ขอเลื่อนนัดนายพลไม่พอใจมากเนื่องจากกรีกลุกรานต่อเนื่องแต่ก็จำต้องกลับไปซึ่งก็สวนกับพระเอกที่ขอให้เขาช่วยแต่นายพลบอกเขาขอจบการช่วยแค่นี้พระเอกคุยกับชาลีเขาอยากรู้ชื่อค่ายเชลยแต่สถานการณ์ตอนนี้จักรวรรดิออตโตมันที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ถูกตัดแบ่งรัสเซียต้องการทะเลดำฝรั่งเศสกับอิตาลีอยากได้ทะเลอีเจียนอนาโตเลียที่เป็นที่ตั้งค่ายเชลยศึกเติร์กกับกรีกก็กำลังจะเปลี่ยนให้เป็นทะเลนองเลือดท่ามกลางความบ้าพวกนี้ใครจะสนตามหาลูกชาลีจะส่งพระเอกกลับประเทศซะระหว่างเดินออกมาพระเอกยังไม่ยอมแพ้เขาแอบตามนายพลฮาซานซึ่งเจไมเนี่ยก็ตามเขาอีกทีจนไปถึงห้องลับที่มีการประชุมสำคัญอยู่เจไมเข้าล็อกพระเอกจากข้างหลังบอกว่าชายคนนี้กำลังจะทำให้เราถูกแขวนคอพระเอกขอร้องนายพลเขาอยากรู้ที่ตั้งค่ายนั้นกองทัพต้องมีข้อมูลแน่เขาจนปัญญาแล้วแต่ตอนนี้นายพลก็อยู่ในช่วงลำบากเช่นกันเขาบอกไปแล้วว่าจะช่วยแค่นี้นายพลสั่งให้นำตัวออกไปเจไมไม่เข้าใจการปล่อยพระเอกจะทำให้เราเสี่ยงกันหมดมันเพราะอะไรอยากไถ่บาปงั้นหรือนายพลตอบทันทีนายเองก็อยู่ที่นั่นบางเรื่องก็ไม่ควรลืมนะพระเอกใช้เวลากับออฮานโดยมีไอชาแอบดูอยู่เพื่อนสาวคนนี้ก็เอ่ยขึ้นถึงโอกาสการมีสามีใหม่แต่ไอชาปฏิเสธทันทีเธอไม่คิดมีคนอื่นออฮานได้บอกแม่พระเอกจะไปบาซิลิกาซิสเทนด้วยไอชาไม่โอเคเราจะไปกันสองคนแต่เด็กน้อยก็ขอร้องสุดท้ายเธอก็เลยยอมทั้งสามใช้เวลาด้วยกันพระเอกเล่าวิถีชีวิตที่บ้าน พอกลับโรงแรมเขาบอกไอชาเรื่องที่ออฮานขอให้ช่วยตามหาพ่อซึ่งเขาไม่ใช่ทหารเขาคือนักดนตรีไอชาแต่งงานมาสิบสองปีส่วนพระเอกรักภรรยามากเรามีความสุขเสมอกระทั่งวันที่เสียลูกอาเธอร์ลูกชายคนโตเขายังไม่ตายเขาถูกจับไปเป็นเชลยพอได้อยู่คนเดียวไอชามองรูปสามีก่อนจะปล่อยโฮออกมาซึ่งโอเมอร์บอกเธอเสมอน้องชายเขาหรือสามีเธอตายไปแล้วควรทำใจยอมรับไว้ทุกข์ให้เขาตามประเพณีซึ่งตามธรรมเนียมมุสลิมเนี่ยหญิงม่ายที่เสียสามีสามารถแต่งงานใหม่กับพี่ชายสามีได้หากทั้งสองฝ่ายต้องการซึ่งโอเมอร์อยากแต่งมากเขารอไอชามาตลอดแต่เธอก็ยังไม่ยอมรับว่าสามีจากไปแล้วกระทั่งวันนี้โอเมอร์สุดจะทนโดยบังคับให้เธอใส่ชุดดำไอชาไม่ยอมจนกว่าจะเห็นศพสามีโอเมอร์จะบอกความจริงออฮานว่าไอชาโกหกเรื่องพ่อเขาตายไปแล้วสี่ปีไอชาขอร้องว่าอย่าแต่โอเมอร์ก็เดือดมากเขาบอกเด็กน้อยตามนั้นออฮานเสียใจวิ่งไปหาพระเอกที่นั่งฟังตั้งแต่ต้นไอชาด่าโอเมอร์เขาจะไม่มีวันได้เธอโอเมอร์เดือดดาลบอกเธอไม่ได้ดีไปกว่าโสเพณีไอชาจะตบเขาแต่โอเมอร์กันได้ก่อนจะตบเธอไปหลายทีพระเอกทนไม่ไหวเขาผลักโอเมอร์ล้มลงแต่ไอชาเนี่ยกลับด่าพระเอกนี่ไม่ใช่เรื่องของเขาโอเมอร์บอกทันทีต้องการแบบนี้ใช่ไหมคบกับข้าศึกน้องชายฉันมันโง่เธอทำตระกูลเสื่อมเสียโอเมอร์เดินจากไปไอชาด่าพระเอกยับบอกว่าเธอเป็นฝ่ายตบโอเมอร์ก่อนทำแบบนี้มีแต่จะแย่พระเอกไม่เข้าใจเขาคิดว่ากำลังช่วยซะอีกไอชาก็พูดอย่างเดือดดาลครับลามไปถึงเรื่องที่ลูกพระเอกทำนั่นคือเอาชีวิตพ่อออฮานไปทำให้เธออยู่ในสภาพนี้ไอชาขอให้ไปจากที่นี่ซะนี่คือสาเหตุที่แท้จริงทำไมไอชาถึงไม่ชอบคนออสเตรเลียนพระเอกเก็บของซึ่งออฮานก็นั่งรอคุณไม่ต้องไป แม่ผมก็โกรธผมบ่อยๆพระเอกมอบหนังสือแทนการบอกลาทว่าพอออกมาโอเมอร์เนี่ยก็ยกพวกมาดักตีแต่พระเอกก็สู้ได้จนพวกเจอไมมาหยุดไว้บอกว่านายพลต้องการเจอเขาณห้องอบซาวน่าเจไมเจอชื่ออาเธอร์ในรายชื่อทหารบาดเจ็บเขาถูกพาตัวไปยังอ่าวฟิออนแต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้ออตโตมันไม่มีบันทึกพระเอกต้องขึ้นเรือเพื่อกลับประเทศพรุ่งนี้นายพลจะไปอังการาระหว่างทางต้องผ่านอ่าวฟิออนจะแวะถามให้ว่าใครจำอาเธอร์ได้บ้าง พระเอกร่วมดื่มกับเหล่าทหารเติร์กคุยส่วนตัวกับนายพลก่อนจะบอกลากันเขากลับโรงแรมซึ่งไอชานั่งรออยู่พระเอกแวะมาเอากระเป๋าออฮานเตรียมไว้ให้แล้วไอชากล่าวขอโทษตอนนั้นเธอโกรธไม่ได้หมายความแบบนั้นพระเอกไม่ว่าอะไรไอชาพูดถูกแล้วเขาเอาแต่ป้อนอุดมการณ์โง่ๆใส่ให้กับลูกชายทั้งพระเจ้ากษัตริย์ประเทศชาติต้องสอนให้เป็นชายชาติทหารแต่ก็ล้มเหลวไอชาพูดปลอบเขาเธอวัดคุณค่าผู้ชายจากความรักที่มีต่อลูกไม่ใช่ชะตากรรมของลูกเขาซึ่งพระเอกต้องไปแล้วพรุ่งนี้ไอชาก็เลยเลี้ยงบอกลาเป็นมื้ออาหารกลางแสงเทียนทั้งสองคุยกันด้วยรอยยิ้มทว่าตอนพระเอกเข้านอนเขาก็ฝันถึงลูกชายเห็นภาพอาเธอร์ยังไม่ตายพระเอกสะดุ้งตื่นตอนเช้าชาลีก็กำลังตะโกนเรียกต้องพาพระเอกไปลงเรือกลับบ้านพระเอกอยู่กับไอชาบอกว่าเขาเห็นอาเธอร์ชัดลูกชายเขายังไม่ตายเขายังไม่อยากกลับตอนนี้ทหารพังประตูเข้ามาไอชาจึงช่วยพระเอกหนีเขากลับไปหานายพลฮาซานบอกด้วยความมั่นใจอาเธอร์ยังไม่ตายเขาขอร้องให้พาไปด้วยนายพลจำต้องยอมกองทัพเติร์กขึ้นไปบนรถไฟออกเดินทางสู่อังการาเจไมได้คุยกับพระเอกออสเตรเลียจะได้แผ่นดินส่วนไหนของออตโตมันพระเอกตอบว่าพวกเราไม่ได้ต้องการแผ่นดินใครแต่ต่อสู้เพื่อประเทศเท่านั้นทางยังอีกยาวไกลเจไมให้พระเอกสอนการใช้ไม้ทริกเก็ตกระทั่งนายพลเห็นควันทหารเตรียมปืนชาวบ้านส่วนหนึ่งต้องอพยพเนื่องจากโดนเผาบ้านพวกกรีกเข้ามาเยอะกว่าที่คิดเบื้องหน้าก็มีไฟทำให้ต้องหยุดขบวนก่อนสถานการณ์มันแปลกๆและทันใดนั้นทหารกรีกก็รัวปืนใส่มันคือกับดักสองฝ่ายสู้รบกันครู่เดียวครับฝ่ายเติร์กแพ้อย่างย่อยยับเหลือเพียงแค่พวกนายพลเขาบอกพวกมันพระเอกเป็นเชลยเป็นชาวออสเตรเลียนนั่นคือพันธมิตรของกรีกหัวหน้าของทัพกรีกสั่งให้ฆ่านายพลซะส่วนพระเอกปล่อยไว้ก่อนทหารนายหนึ่งกำลังใช้ปืนของเติร์กเพื่อสังหารพวกเขาเองนายพลไม่กลัวแม้แต่น้อยทว่าก่อนลั่นไกพระเอกก็เข้าช่วยฟาดพวกกรีกด้วยไม้นายพลก็จับปืนยิงแต่ก็ต้องเสียเจอไม้พระเอกและนายพลรีบควบม้าออกจากบริเวณนั้นหัวหน้ากรีกพยายามยิงตามแต่ทั้งสองก็รอดมาได้ออกมาได้ประมาณหนึ่งทั้งสองหยุดพักม้านายพลบอกเขาไปส่งได้แค่อ่าวฟิออนทั้งสองเดินทางต่อแต่จวนจะถึงเป้าหมายพระเอกก็เห็นเมืองที่เหมือนในนิมิตเขาอาเธอร์อยู่ที่นี่แน่เขาขี่ม้าเข้าไปทั้งที่อ่าวฟิออนเนี่ยต้องไปอีกทางนายพลก็จำต้องตามพระเอกลงเดินเท้าปีนขึ้นไปบนกังหันลมตะโกนหาอาเธอร์นายพลถามชาวบ้านแถวนั้นเรากำลังหาตัวคนทำกังหันนี้ชาวบ้านชี้บอกเขากำลังทาสีอยู่ในโบสถ์เก่าพระเอกก็รีบไปที่นั่นทันทีและก็เห็นมีชายดูทรุดโทรมคนหนึ่งกำลังยืนหันหลังอยู่พระเอกกล่าวทักลูกชายอีกฝ่ายหันมาช้าๆเขาก็คืออาเธอร์คอนเนอร์สองพ่อลูกสวมกอดกันเป็นการเจอกันในรอบสี่ปีนายพลก็ยืนดูอยู่ข้างหลังพระเอกชวนลูกชายกลับบ้านแต่อาเธอร์ดูไม่อยากเขาพูดถึงน้องชายทั้งสองที่ตายไปในสงครามพระเอกรู้เรื่องแล้ว อาเธอร์ถามถึงแม่ พระเอกตอบทั้งน้ำตา แม่ไปอยู่กับน้องแล้ว อาเธอร์เสียใจ โกรธตัวเอง พ่อขอให้เขาปกป้องน้อง แต่กลับทำไม่ได้ เฮนรี่ถูกยิงแสกหน้า เอ็ดเลือดไหลเป็นชั่วโมง เขารู้ว่าไม่รอดแน่ จึงขอให้พี่จบชีวิต อาเธอร์ทำไม่ลง แต่เอ็ดพยายามบอก ถ้าเขาทำเองจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ อาเธอร์จำต้องหยิบปืน เขาลงมือเหนี่ยวไกทั้งน้ำตา สีหน้าเจ็บปวดเกินบรรยาย อาเธอร์บอกพ่อ เมื่อน้องไม่ได้กลับ เขาก็ไม่สมควรได้กลับ แต่พระเอกบอก คนผิดคือเขาเอง ที่ไม่พยายามห้ามลูกเลย เขาฆ่าลูกตั้งแต่วันที่ส่งมา ตอนนั้นเอง เสียงปืนก็ดังขึ้นเป็นระยะ ทหารกรีกกำลังบุกมาที่นี่ อาเธอร์ให้พ่อไปซะ พวกมันยิงปืนใหญ่ไม่ยั้ง นายพลเองเนี่ยก็ต้องไป ทั้งสองออกมาจากโบสถ์ พระเอกบอกลา และขอบคุณนายพลจากใจ เขาจะกลับไปหาลูก แต่ก็โดนปืนใหญ่ยิงดักหน้า อาเธอร์จึงบอกให้ตามมา พวกเขาถึงบ่อน้ำซึ่งเชื่อมกับแม่น้ำข้างนอก แต่พระเอกจะไม่ไปไหน ถ้าอาเธอร์ยังอยู่ เขาบอกลูกชาย พ่อฝังแม่ไปแล้ว ฝังน้องๆไปแล้ว ถ้าลูกไม่ไป พ่อก็ไม่มีที่ไป ถ้าเราไม่ไปด้วยกัน เราก็ตายที่นี่ด้วยกัน อาเธอร์นิ่งไป และสุดท้ายก็ยอม ทั้งสองโดดลง และมาโผล่ที่แม่น้ำนอกเมือง ฉากตัดมาพระเอกพาลูกชายมาแต่งตัวใหม่ จากนั้นก็ไปที่โรงแรมเดิม พอฮานเห็นพระเอกเนี่ยก็โดดกอดทันที เด็กน้อยดีใจมาก ก่อนที่จะพาอาเธอร์ไปดูห้อง ส่วนไอชาเนี่ยก็อยู่ข้างนอก พระเอกเดินออกมา ไอชาเห็นเขาแล้ว แต่เธอก็ดูไม่ดีใจเท่าไหร่ เธอเสิร์ฟกาแฟให้ ซึ่งก่อนหน้านี้ไอชาเคยบอกครับ กาแฟเนี่ยคือสื่อแทนใจผู้หญิง ถ้าเธอคนนั้นไม่ชอบ กาแฟมันจะขม แต่ถ้าเธอรัก มันจะหวาน หวานแค่ไหนขึ้นอยู่กับรักแค่ไหน ซึ่งพอพระเอกลองคนกาแฟดู ปรากฏว่านี่มันน้ำตาลเต็มแก้วเลย ไอชายิ้มกว้างให้เขา พระเอกยิ้มตอบก่อนที่หนังจะตัดจบไป และนี่คือ The Water Diviner สองพันสิบสี่ จอมคนหัวใจเทพ ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ และ Rotten เนี่ยนักวิจารณ์ให้ไว้ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Prime Videos และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ